ค่ะวันนี้มาพบกับน้องณิชากับน้องนุดานะคะ เรานะคะจะพาไปดูโรงเรียนกันค่ะ
วันนี้เราจะไปโรงเรียนกันแล้วนะคะ
ใช่
น้องนุดาเอาอะไรไปโรงเรียนคะ
ที่ตักชายค่ะ
วันนี้โรงเรียนหนูมีกิจกรรมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะไปเล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปโรงเรียนกันเล
ใช่
ย
เรานะคะก็กำลังจะไปโรงเรียนกันนะคะ
พร้อมยังคะน้องนุดา
พอแล้วค่ะดูที่ตักชายแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าหนูไม่ให้ใครจับตัวได้ใคร
ต้องแบ่งเพื่อนๆเล่นนะคะ
โอเคโรงเรียนหนูแล้วค่ะ
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ หน้าโรงเรียนรถจะติดนิดนึง
ใช่ค่ะ
ทบทวนคำศัพท์ค่ะ พี่นิชาทบทวนคำศัพท์ให้ฟังหน่อยค่ะ
R O S E rose แปลว่าดอกกุหลาบ
สามรอบค่ะ
R O S E rose แปลว่าดอกกุหลาบ R O S E rose แปลว่าดอกกุหลาบ
โอเค very good
Very good.
น้องนุดา น้องนุดาท่องศัพท์ได้ไหม เอาสีดีกว่า เอาสีอะสีขาว
สีขาว
สีขาวว่าไงคะ
ไว้
สีเขียว
สีเขียว green สีม่วง
สี
purple
โอ้โห
สีชมพู pink สีดำ black
สีเหลือง
yellow สีแดง
เยี่ยม
red
โอ้ very good
สีฟ้า blue โอ้โห เก่งมาก
ปรบมือให้ตัวเองค่ะ
อ่ะสีเทาสีเทา
แม่ถ่าย
ไปถึงโรงเรียนแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เข้ามาในโรงเรียนแล้ว พี่นิชาพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ นี่นะคะก็คือโรงเรียนของเราเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีเพื่อนหนูมาไหมหรือไม่มานั่นคือหลักซีหนูเองค่ะ
ค่ะ มาถึงโรงเรียนก็จะมีคุณครูรอรับ
ใช่ค่ะ รอรับส่ง
จอดแล้ว
จอดเลย
ไปค่ะ บ๊ายบาย
แม่มันก็เลยบายบายพี่
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตึกอนุบาลกอไก่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนตึกอนุบาลกอไก่ของพี่ของน้องนุดานะคะ เดี๋ยวเราไปส่งน้องนุดากัน สำหรับการเรียนการสอนของน้องๆนะคะ เด็กๆจะแตกต่างกันไปตามวัยนะคะ น้องนุดาก็จะเป็นห้องเรียนอนุบาลกอไก่ คือช่วงก่อนขึ้นอนุบาลนะคะ ส่วนน้องณิชาก็จะอยู่ อนุบาลสองค่ะ จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย กีฬาสี แล้วก็มีเชิญชวนผู้ปกครองไปร่วมทำกิจกรรมกับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ อันนี้ลอยกระทง อันนี้เป็นกิจกรรมตอนช่วงซัมเมอร์ค่ะ แล้วก็มี ผลงานโปรเจกต์แอปโพสนะคะ เรื่องไก่ น้องๆก็จะได้ มีความกล้าแสดงออก แสดงผลงาน present งานเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้ปฏิบัติจริงนะคะ เรียนเล่น สนุกสนานกับเพื่อนๆ เข้าสังคมได้ดีค่ะ เรียนว่ายน้ำ แล้วก็เด็กๆไม่งอแงเลยไปโรงเรียน สนุกสนานมากค่ะ อันนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ สำหรับรอรับเด็ก
ค่ะอันนี้คุณครูแจกค่ะ
ๆ ไหนคุณครูแจกอะไรมาคะ
นี่ค่ะ
มารีสารฉบับล่าสุดล่ะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าในนี้เขามีอะไรบ้างของฉบับนี้นะคะ อ่า ฉบับล่าสุดเป็น เกี่ยวกับพี่อสามแน่เลย เขาเรียนจบแล้ว
ที่จะไปขึ้นปหนึ่งไงคะ
นะคะ นี่ไง โรงเรียนก็มีช่อง เอ็ม วี Kids ด้วย ช่อง เอ็ม วี Kids ของโรงเรียน โอ้ ได้ สองหมื่นกว่า Subscribe แล้ว เมื่อไหร่ช่องเราจะได้ขนาดนี้เนาะ
แม่ก็อีโล
ไหนเรามาดูกันบ้างว่าโรงเรียนแนะนำอะไรเอ่ย อุ๊ย
คุยใหญ่
ผู้ใหญ่เหรอคะ
เอ๊ะ แม่ค่ะดูนี่
อันนี้เป็นพี่ๆที่จบอสามนี่กิจกรรม
นี่เอ็งว่ายน้ำนี่ว่ายน้ำนี่
โอ้ มีเรียนว่ายน้ำด้วย
เอ้ยมีอันนี้เลย ครอบครัวค่ะ
ไหนคะ อันนี้พี่อสามทับสอง อันนี้พี่ๆเขาเรียนจบแล้ว
นี่เขาเรียน
จะขึ้นปหนึ่งแล้วค่ะ
นะคะที่หนูพูดไปเมื่อกี้
ใช่ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยในห้องเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้กิจกรรมอะไรเอ่ย ลอยกระทง
ฮาโลวีน
มีฮาโลวีนด้วยเหรอ โอ
ไหนลอย้กระทงอ่ะ
นั่นไงคะ
นี่เหรอ
นี่ ว้าว
เดี๋ยวจะไปดูน้อง
นี่มีพี่ๆเยอะแยะเลยจบหมดแล
คนที่ใส่แว่นตาเป็นก็น้อนหนึ่งคนที่ใส่แว่นตา
ว นะคะ
ใช่นี่ก็คนที่
แม่อันนี้อ่าน
เฮ้ย
แม่
ลูกหนูกับลูก
เฮ้ย นี่ไง
แม่นี่
ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย
นี่ใครอ่ะ ลูก
ดูก่อนเนี่ยใครเอ่ย
ลูก ลูกเรา
รูปเราเหรอคะ
นี่ใครอ่ะแม่
อันนี้ใครเอ่ย เพื่อนพี่นิชาค่ะ
แล้วเป็นชื่อใครอ่ะ
นานาทัศนะก็จะเป็นเกี่ยวกับทัศนคติของผู้ปกครองที่มีต่อโรงเรียนนะคะ
ก็แกก็แกก็แก
ใช่ค่ะและนี่ก็เป็นเพื่อนของหนูที่ชื่อว่าเจ
ค่ะ
ต้นเหนียวชีพู
นี่โรงเรียนมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลย
เลขหนึ่ง เลขสอง
อันนี้ของพี
เลขสาม
่ๆ
เลขสี่
อันนี้ว่าตัวจีมีสิงโตใหญ่ด้วย
พี่ๆโตแล้ว โอ้โห นี่ดูพี่เขาจบไป พี่เขาจบไปเขาก็ จะเป็น
ไปเข้ามหาลัย
ใช่ เป็นต้นกล้าของโรงเรียนนะคะ
แล้วก็ไปเข้ามหา
ใช่ค่ะ
ใช่
ลัย
นี่ นี่พี่มหก จบแล้ว นี่ นี่เป็นสวนของทางโรงเรียน แล้วเวลาผลไม้ออกโรงเรียนก็จะนำมาแจกผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมากเลย อันนี้มีไปทัศนศึกษา มี
มีเรียนว่ายน้ำด้วย
แคมป์ใช่ไหมคะ กิจกรรมที่ทำเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ แล้วก็มีให้ทำขนมด้วย แล้วแล้วกิจกิจกรรมมีทำขนมมีทำวาฟเฟิลขนมอะไรพวกนี้ค่ะ
นี่ไงมีขนม
นะคะ นี่ดูพี่ๆพี่ๆทำหุ่นยนต์
แล้วก็ได้เรียน
ไหนเฮ้ยอันนี้ว่ายน้ำเขาว่าย
โอ้โห
เขาเขาว่ายน้ำ
โหไปทัศนศึกษา
ว่ายน้ำเหรอคะ ไปทัศนศึกษาที่ทะเล
เฮ้ย แม่แม่
อืม
นี่
เขาทำอะไรอ่ะ
ไปจันทบุรีเข้าค่ายค่ะ ค่ายวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวถ้าหนูโตขึ้นมาหนูก็จะได้ไปแบบนี้ อันนี้เป็นการเรียน เกี่ยวกับการอัดจีโอสตู
อู้อยากไปจังเลย
จะไปกันเล
โอ้นี่ไงเห็นไหม
ย
พี่เขาก็ทำช่อง
ไปกันเลย
YouTube หรือเปล่า
แม่หนูแค่หนู
นี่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 พาไปแอวเหนือ
แม่ไม่แค่หนูเห็นครูคนนั้นน่ะที่มาโรงเรียนหนูอ่ะ
ที่เชียงใหม่
แม่หนูเห็นครูคนนั้นที่มาโรงเรียนหนู
ก็จะเป็นที่เชียงใหม่ ก็เป็นบ้านยายหนูไงคะแม่
อันนี้ ใช่ค่ะ อันนี้เขาใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ กิจกรรมของทางเรียน
สำหรับวันนี้นะคะ พวกหนูสองคนขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้พวกหนูสองคนด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์
กดติดตามด้วยนะคะ
ให้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย